ได้ครับ ระบบแม่งผมไม่มีขีดเลือกออกมานอกจากพรรคภูมิใจไทย
สำเนาถูกต้องไว้เลย
ไม่ใช่ มันไม่ได้เรื่อง
ออกเลย
ใช่
นายกครับนายก เคยทำใน รถจากเลี้ยงจากอะไรใช่ไหม ไทยรักไทย
ไม่ดี มันชื่อแก่แล้วมันมาเปลี่ยนชื่อมันชื่อหนุ่ม
ตรงนี้เป็นขั้นตอนสมาชิก ตรงนู้นขั้นตอนสส ปทุมทีม ปทุมธานีทีม
เดินหน้าก้าว
ขยับอีก ขยับมาก็ได้
เขาเด่นๆนะ
เสื้อของซ้อมก็สามารถซ้อมเลยครับซ้อมเลยโอเค ขยับไหลนิด
ไหนสวยงามเลยครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับสู่พรรคภูมิใจ อันอบอุ่นครับภูมิใจไทยครับผมด้วยความ รักและเคารพเปรียบเป็นลูกสาวผมก็ได้นะนั่นนี่
ดูแลลูกสาวดีๆนะ ไม่ได้นะ เด็กเขาเอาดวงใจเขามาไว้แล้วนะต้องดูแลดีๆนะ
ลูกสาวอะไรฮะก็รักผมนะใช่ไหม
ที่นี่เรา ดูแลกันดี
เราอยู่กันแบบ
ครับถึงได้เลือกภูมิใจไทยครับ
ก่อนอื่นนะคะหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้โอกาสหนึ่งนะคะ ก็ได้มาทำงานในพื้นที่นะคะ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณนะคะ แล้วก็ดีใจที่หนึ่งได้เข้ามาเป็นสมาชิก ในพรรคภูมิใจนะภูมิใจไทยนะคะ ก็เป็นพรรคที่พูดแล้วทำค่ะ ก็หนึ่งอยากจะทำงานก็ขอโอกาสด้วยนะคะ
ถ้ามีบัตรอยู่ตรงนี้นี่หย่อน